โอ้ ไปตายดันนักดันนัก
แฟนใหม่
เอาอีกต้าเอาอีกเอาอีกเอาอีก ใส่เอวใส่เอวหันหน้าไป นี่
โอ้ โอ้ โอ้โห
ที่น้ำหมดเลย
ที่นานไหม เออไม่ไม่เออเขาเจ้านะ มีหลายอยู่
เออไม่มาดูเขาบอกออกไปไทยนอกไปมึง ไม่บอกไม่บอก
เฮ้ยไม่ดิ
อันนี้อันนี้มาเอาดิ
เอาครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาตกตก ออกแล้วบ่ได้เปิด
อันนี้มีอะไรเหรอ
โอ้ย ฮะเจ้าบ่เปิด เอามาพี่หยิบมา
เดี๋ยวมันจะมาเปิดเครื่องนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เทสเทสดู
เอาเอา
เทสเทสด้วยครับไปประธาน ออกแล้วเอาตัวเดียว นี่เดี๋ยว
ออกอยู่นั่นแหละ
เอาเอาให้เขาอีกไหมนะ
เอานี่เอาจะบอกนี่ออกอยู่นี่ นัดเอาห้องมึงไปใส่บุรุ
นี่ยัง
นี่ตัวนี้ออกอยู่
อ๋อมาส่ง มันต้องจับเอาไหมอันนี้นะ
โอ้ย
มันต้องจับ
เอาไปทำไมเอาเอานี่ไปแม่ที่ทำไง